สวัสดีครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ คลิปนี้พบกับเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เหรียญนี้เป็นรุ่น2นะครับ สวยๆ สตาร์ทให้3-4 หมื่นนะ ท่านใดมีส่งมาขายผมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูง่ายๆ สไตล์ต้าเพชรบุรี เอียงดูตาเปล่าให้ดีนะ ในพื้นเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนเป็นแนวตรงลงมานะในพื้นนะ เป็นเส้นเสี้ยนเป็นแนวตรงลงมาแบบนี้คมมากนะ เม็ดผดพวกนี้ต้องคมเป็นเม็ดนะ นึกถึงเม็ดทรายเม็ดหินที่วางกองเรียงรวมกันนะครับ เห็นไหม ใบหน้ามีมิติมากๆ ดวงตาลึกคม ผิวรมดำแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้แท้เดิมดูง่ายนะ ปลายกระหนกด้านขวาจะมีเส้นแตกคมๆแบบนี้ ตามกระหนกนี่ต้องลึกคมนะครับ คมมากๆ ลองไล่ดูนะ ตามกระหนกรอบๆ พลิกมาด้านหลังนะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือ และยันต้องคมมาก เห็นไหมคมเป็นแท่งนะ แบบนี้เรียกว่าคมเป็นแท่ง ในพื้นจะเป็นริ้วเฉียงๆ เป็นเส้นเสี้ยนริ้วๆเฉียงๆนะครับ ด้านหลัง ตามขอบพวกรอยปิ้นบริเวณนี้นะครับ ส่วนมากตรงนี้ต้องปลิ้นนะ ปลิ้นแบบนี้มีโอกาสแท้สูงนะครับ จุดจ่ายเงินของผมนะครับ พลิกมาด้านหน้านะครับ คูเหรียญฝั่งขวามือนะ พลิกนะครับ แคปไว้ดูนะครับ ตัวตัดบริเวณนี้จะนูนๆขึ้นมานะ โอเคนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องอยากปล่อยก็ติดต่อผมต้าเพชรบุรีนะครับ รับเช่าพระเครื่องทุกสายทุกชนิดนะครับ ติดต่อมาทางช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ แอดไลน์มานะ ID Line @ta111 ไลน์นี้ไลน์เดียวนะครับ ต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ